นี่เมลิสาที่ที่แล้วอะฉันไปเที่ยวคาเฟ่หนึ่งมาแบบดีมากเลยบรรยากาศคือเลิศมากเลยอะแก
เอาดีๆไม่ได้ไปเที่ยวนานมากแล้วนะ
อ๋อฮะ
รอบหน้าต้องพาไปแล้วนะ
สบายมากเลยแกนัดเลย
ดิว
ออย วันนี้แกใช้น้ำหอมอะไรของแกเนี่ยวันนี้แสบจมูกมากๆเลยนะ
โอ้ my god แกมาว่าน้ำหอมฉันเช็คจมูกแกก่อนป้าโยกไปทางแกนซะขนาดนี้
จมูกของฉันเป็นอะไรหรอ
โยกไปทางแกนซะขนาดนี้เสี่ยงที่จะทะลุไหมแก
แล้วฉันจะทำยังไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรทุกอย่างมันแก้ไขได้ฉันจะพาแกไปคลินิก Beproud Clinic อยู่ที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งคนดังและเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาใช้บริการเยอะมาก
ไปเลยไหม
รออะไรล่ะคะจะทะลุซะขนาดนี้แล้วไปค่ะ
พี่คะหนูมาแก้จมูกค่ะ
Beproud สวัสดีค่ะ รีวิว Beproud
สวัสดีค่ะแพตตี้นะคะวันนี้แพตตี้ก็มาแก้จมูกแล้วนะคะ ได้มาแก้สมใจสักทีอ่ะรู้สึกว่าเพื่อนทักแรงมากนะคะจากปัญหาของแพตตี้แบบซิลิโคนก็คือ พลิกเอียงมากๆเลยแล้วก็ลอยมากๆนะคะซึ่งเพื่อนๆก็ทักกันเยอะมากๆทำให้เรารู้สึกกังวลใจนะคะถ้ามองจากด้านข้างนะคะจะเห็นขอบซิลิโคนเนี่ยคือค่อนข้างชัดเลยดูไม่ละมุนไม่ธรรมชาติคุณหมอคะช่วยแพทด้วยนะคะวันนี้ต้องออกมาสวยๆนะคะ วันนี้มาอัปเดตจมูกวันที่สามแล้วนะคะมีความช้ำบ้างค่ะนิดหน่อยค่ะวันนี้มาอัปเดตนะคะจมูกนะคะครบห้าวันยุบบวมไปเยอะเลยค่ะหายเขียวหายช้ำแล้วนะคะ
เฮ้ยไม่เจอกันนานเลยแพทริเซียเป็นไงบ้างแก
เฮ้ย ยังไงล่ะสวยใช่ไหมเนี่ยฉัน love มากเลยค่ะพี่เมย์กับจมูกแท่งใหม่ของฉันเนี่ยฉันเลือกไม่ผิดเลยอะที่ตัดสินใจแก้ที่
อืม
Beproud อะ
ยังไงล่ะนาทีนี้ต้องยกความดีความชอบให้ฉันหรือปะ
อืมว่าไม่ได้นะเจเจขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างแกเขาบอกว่างานแก้มันเจ็บมาก
เอาจริงๆปะไม่เจ็บเลยคุณหมอมาร์คมือเบามากตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันนะแต่พอเข้าไปแล้วหายห่วงเลย
ตั้งแต่แกไปทำจมูกมาหน้าแกดูละมุนเนาะเลิศเวอร์
จริงพี่เมย์แล้วที่นี่นะเขามีหลายหัตถการให้เราเลือกนะมาที่ Beproud นะสวยทีเดียวครบจบเลย
ต้องไปแล้วไหม
แล้วจะทำอะไรก่อน
ไม่รู้ไปก่อนแต่มันต้องได้สักอย่างหนึ่งแหละ
อ่ะก็ได้ไปเอาเอา
ไป